ก่อนที่เราจะเริ่มต้นเรื่องราวสำคัญในวันนี้ขอเชิญทุกท่านกดติดตามช่องของเราไว้ก่อนนะครับ การกดติดตามของท่านไม่ใช่แค่การสนับสนุนช่องเล็กๆ ช่องหนึ่งเท่านั้น แต่คือการร่วมกันเก็บรักษาประวัติศาสตร์ความทรงจำและคุณค่าของแผ่นดินไทยผ่านเหรียญกษาปณ์ที่หลายคนอาจมองข้ามหากท่านชื่นชอบเรื่องราวในอดีตความทรงจำในยุคที่บ้านเมืองสงบเรียบง่ายและเต็มไปด้วยความภาคภูมิใจการกดติดตามวันนี้จะทำให้ท่านไม่พลาดเรื่องราวดีๆเช่นนี้ในครั้งต่อไปเหรียญที่เราจะพูดถึงในวันนี้เป็นเหรียญที่คนไทยจำนวนมากเคยจับเคยใช้และอาจ ยังเก็บไว้ในลิ้นชักหรือกระปุกออมสินโดยไม่รู้ตัวเหรียญ 5 บาทพุทธศักราช 2539 ซึ่งจัดทำขึ้นในวาระสำคัญของแผ่นดินเป็นเหรียญที่ระลึกเนื่องในโอกาสฉลองครบรอบ 50 ปีแห่งการครองราชย์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 พระมหากษัตริย์ที่อยู่ในหัวใจของคนไทยทั้งชาติเหรียญนี้ไม่ใช่เพียงเงินตราสำหรับการใช้จ่ายแต่เป็นสัญลักษณ์ของกาลเวลาความจงรักภักดีและความทรงจำร่วมของคนไทยรุ่นหนึ่งที่เติบโตมากับพระราชกรณียกิจนานับประการสำหรับท่านผู้ชมวัย 55-65 ปีขึ้นไปเหรียญนี้อาจพาให้ย้อนกลับไปนึกถึงช่วงเวลาที่ประเทศกำลังก้าวผ่านความเปลี่ยนแปลงเศรษฐกิจสังคมและวิถีชีวิตที่ยังไม่เร่งรีบเหมือนปัจจุบันเหรียญ 5 บาทพุทธศักราช 2539 ถูกผลิตขึ้นในยุคที่คนไทยยังนิยมใช้เงินสดเหรียญบาทเหรียญ 5 บาทเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันไม่ว่าจะเป็นการขึ้นรถเมล์ซื้อหนังสือพิมพ์ตอนเช้าหรือจ่ายค่าของเล็กๆน้อยๆตามร้านโชห่วยลักษณะของเหรียญนี้มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวด้านหนึ่งเป็นพระบรมฉายาลักษณ์ของในหลวงรัชกาลที่ 9 ซึ่งเป็นภาพที่คนไทยคุ้นเคยและเคารพนับถืออีกด้านหนึ่งออกแบบเพื่อเฉลิมฉลองการครองราชย์ครบ 50 ปีแสดงถึงความยิ่งใหญ่ของพระ ราชภารกิจที่ทรงปฏิบัติเพื่อสกนิกรมาอย่างยาวนานการออกแบบไม่ได้เน้นความหรูหราแต่เน้นความสง่างามเรียบง่ายและทรงคุณค่าซึ่งสะท้อนพระราชจริยวัตรของพระองค์ได้อย่างลึกซึ้งหลายคนอาจคิดว่าเหรียญ 5 บาทก็เป็นเพียงเหรียญที่พบเห็นได้ทั่วไปไม่มีอะไรพิเศษแต่ในโลกของนักสะสมเหรียญแต่ละเหรียญมีเรื่องราวมีบริบทมีความหมายที่แตกต่างกันเหรียญที่ระลึกไม่เหมือนเหรียญหมุนเวียนทั่วไปเพราะมันถูกสร้างขึ้นเพื่อบันทึกช่วงเวลาสำคัญของชาติและเมื่อเวลาผ่านไปคุณค่าทางประวัติศาสตร์และจิตใจจะค่อยๆเพิ่มขึ้นโดยไม่ต้อง เร่งรีบสิ่งที่ทำให้เหรียญนี้น่าสนใจมากขึ้นคือการที่คนส่วนใหญ่ไม่ได้ตั้งใจเก็บรักษาในฐานะเหรียญที่ระลึกหลายเหรียญถูกนำไปใช้จ่ายถูกขูดขีดถูกเก็บปะปนกับเหรียญอื่นๆนั่นหมายความว่าเหรียญที่ยังคงสภาพดีสมบูรณ์ไม่มีรอยหนักหรือไม่ผ่านการใช้งานมากนักจะเริ่มมีจำนวนน้อยลงเรื่อยๆตามกาลเวลาและนี่คือปัจจัยสำคัญที่นักสะสมให้ความสนใจสำหรับผู้ชมในวัยนี้การสะสมเหรียญไม่ใช่เพียงเรื่องของกำไรหรือมูลค่าเงินแต่เป็นเรื่องของความทรงจำความผูกพันและการส่งต่อเรื่องราวให้ลูกหลานเหรียญ 5 บาทพุทธศักราช 2539 เป็นหาก หนึ่งในเหรียญที่สามารถเล่าเรื่องราวของยุคสมัยได้อย่างชัดเจนเป็นสื่อกลางที่เชื่อมโยงอดีตกับปัจจุบันและอาจกลายเป็นของที่มีความหมายมากกว่าที่เราคิดในช่วงหลายปีที่ผ่านมากระแสการสะสมเหรียญที่ระลึกเกี่ยวกับรัชกาลที่ 9 เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะในกลุ่มนักสะสมที่ให้ความสำคัญกับคุณค่าทางจิตใจและประวัติศาสตร์มากกว่าการเก็งกำไรแบบระยะสั้นเหรียญที่ผลิตในวาระสำคัญเช่นครบรอบการครองราชย์มักได้รับความสนใจเป็นพิเศษเพราะเป็นช่วงเวลาที่ไม่สามารถย้อนกลับไปผลิตซ้ำได้อีกเหรียญนี้จึงไม่ได้มีคุณค่าแค่ในวาระนี้แต่มีแนวโน้มที่จะค่อยๆเพิ่มคุณค่าในอนาคตโดยเฉพาะเมื่อเวลาผ่านไปอีกหลายสิบปีและเหรียญในสภาพดีหายากขึ้นเรื่อยๆสำหรับท่านที่ยังเก็บเหรียญนี้ไว้ไม่ว่าจะอยู่ในกล่องเก่าลิ้นชักหรือกระปุกออมสินการหยิบขึ้นมาดูอีกครั้งอาจทำให้ท่านรู้สึกถึงคุณค่าที่มากกว่าเงิน 5 บาทหลายเท่าจนมาถึงช่วงท้ายของวิดีโอหลายท่านอาจสงสัยว่าแล้วเหรียญ 5 บาทพุทธศักราช 2539 นี้มีมูลค่าเท่าใดกันแน่ในความเป็นจริงมูลค่าของเหรียญไม่ได้ตายตัวขึ้นอยู่กับสภาพความสมบูรณ์และความต้องการของนักสะสมในช่วงเวลานั้นโดยทั่วไปเหรียญ ที่ผ่านการใช้งานมากจะมีมูลค่าเพิ่มขึ้นไม่มากนักแต่เหรียญที่สภาพสวยคมชัดหรือไม่ผ่านการใช้งานเลยสามารถมีมูลค่าสูงกว่าเหรียญปกติหลายเท่า และในบางกรณีอาจสูงกว่าที่หลายคนคาดคิดสิ่งสำคัญที่สุดไม่ใช่ตัวเลขของราคาแต่คือการตระหนักว่าเหรียญเล็กๆเหรียญหนึ่งสามารถเก็บเรื่องราวของชาติความทรงจำของยุคสมัยและความภาคภูมิใจของคนไทยไว้ได้อย่างครบถ้วนหากท่านมีเหรียญนี้อยู่แล้วการเก็บรักษาไว้ให้ดีอาจเป็นของขวัญล้ำค่าให้กับลูกหลานในอนาคตและหากท่านยังไม่เคยสังเกตเหรียญในบ้านวันนี้อาจเป็นวันที่ดีที่จะ เริ่มต้นมองมันด้วยสายตาที่เปลี่ยนไปหากท่านชื่นชอบเรื่องราวเช่นนี้อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้เพื่อร่วมกันเรียนรู้และเก็บรักษาคุณค่าของประวัติศาสตร์ไทยผ่านเหรียญกษาปณ์ที่หลายคนอาจมองข้ามเพราะบางครั้งสิ่งที่มีค่าที่สุดอาจซ่อนอยู่ในสิ่งที่เราคุ้นเคยมาตลอดชีวิต เมื่อเราพูดถึงการเก็บรักษาเหรียญหลายท่านอาจนึกถึงเรื่องยุ่งยากต้องใช้อุปกรณ์พิเศษหรือจำเป็นต้องมีความรู้เชิงลึก แต่ในความเป็นจริงการดูแลเหรียญที่ระลึกอย่างเหรียญ 5 บาทพุทธศักราช 2539 นั้นไม่ซับซ้อนเลยเพียงแค่หลีกเลี่ยงความชื้นไม่จับเหรียญด้วยมือเปล่าบ่อยเกินไปและไม่ทำความสะอาดด้วยสารเคมีรุนแรงเหรียญก็สามารถคงสภาพไว้ได้นานหลายสิบปีสำหรับคนรุ่นก่อนการเก็บของมีค่ามักมาพร้อมกับความประณีตและความอดทนซึ่งเป็นคุณสมบัติที่ทำให้ของเหล่านั้นอยู่รอดมาถึงปัจจุบันเหรียญก็เช่นเดียวกันหากเก็บอย่างเข้าใจ มันจะค่อยๆเพิ่มคุณค่าตามกาลเวลาโดยไม่ต้องเร่งรีบสิ่งหนึ่งที่ผู้ชมวัยนี้มักให้ความสำคัญคือความมั่นคงและความหมายเหรียญที่ระลึกเกี่ยวกับรัชกาลที่ 9 ไม่ใช่แค่สิ่งของสะสมแต่เป็นสัญลักษณ์ของความต่อเนื่องความเสียสละและความผูกพันระหว่างสถาบันพระมหากษัตริย์กับประชาชนเหรียญ 5 บาทพุทธศักราช 2539 ถูกผลิตขึ้นในช่วงเวลาที่คนไทยทั้งประเทศร่วมเฉลิมฉลองและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณการได้ถือเหรียญนี้ไว้ในมือจึงเหมือนได้ถือชิ้นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ที่มีชีวิตหลายครอบครัวในปัจจุบันเริ่มหันกลับมามองของเก่าที่เคย ถูกมองข้ามไม่ว่าจะเป็นธนบัตรเหรียญหรือของใช้ในอดีตเพราะเริ่มตระหนักว่าของเหล่านี้มีคุณค่ามากกว่าการใช้งานเหรียญ 5 บาทพุทธศักราช 2539 ก็เป็นหนึ่งในนั้นบางบ้านอาจมีเหรียญนี้อยู่หลายเหรียญโดยไม่รู้ตัว เพราะในช่วงเวลานั้นมีการหมุนเวียนใช้งานจริงในชีวิตประจำวันแตกต่างจากเหรียญที่ระลึกบางรุ่นที่ถูกเก็บไว้ตั้งแต่แรกความน่าสนใจคือเมื่อเวลาผ่านไปเหรียญที่ยังอยู่ในสภาพดีจะค่อยๆลดจำนวนลงอย่างเงียบๆโดยไม่มีใครสังเกตเหรียญที่ถูกใช้ถูกทำตกหรือถูกเก็บอย่างไม่ระวังจะค่อยๆเสื่อมสภาพไปตามกาลเวลานี่คือ เหตุผลที่นักสะสมมองหาเหรียญที่มีความสมบูรณ์สูงเพราะมันสะท้อนถึงการรักษาและการให้คุณค่าของเจ้าของเดิมซึ่งมักเป็นคนรุ่นก่อนที่มีความละเอียดรอบคอบสำหรับผู้ชมที่อาจไม่เคยคิดจะสะสมเหรียญมาก่อนวันนี้อาจเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีการเริ่มต้นไม่จำเป็นต้องลงทุนไม่จำเป็นต้องซื้อหาเพียงแค่เปิดลิ้นชักเปิดกล่องเก่าหรือหยิบกระปุกออมสินขึ้นมาดูด้วยสายตาใหม่เหรียญที่เคยเป็นเพียงเงินทอนอาจกลายเป็นของที่มีความหมายทางใจและอาจเป็นมรดกเล็กๆที่ส่งต่อให้ลูกหลานได้ในอนาคตในหลายกรณีเหรียญที่ระลึกกลายเป็นตัวเชื่อมบทสนทนาระหว่างรุ่นพ่อแม่สามารถเล่าเรื่องราวในอดีตให้ลูกฟังผ่านเหรียญหนึ่งเหรียญเล่าว่าในยุคนั้นบ้านเมืองเป็นอย่างไรผู้คนใช้ชีวิตแบบไหนและพระราชกรณียกิจของในหลวงรัชกาลที่ 9 มีความสำคัญต่อชีวิตคนไทยอย่างไรเหรียญ 5 บาทพุทธศักราช 2539 จึงไม่ใช่เพียงโลหะกลมๆแต่เป็นสื่อแห่งความทรงจำที่จับต้องได้เมื่อมองในแง่ของมูลค่าเหรียญประเภทนี้มักมีแนวโน้มค่อยๆเพิ่มขึ้นตามเวลาไม่ใช่แบบก้าวกระโดดรวดเร็วแต่เป็นการเพิ่มอย่างมั่นคงสอดคล้องกับลักษณะของผู้สะสมวัยผู้ใหญ่ที่ไม่ชอบความเสี่ยงสูงมูลค่าอาจแตกต่างกันไปตามสภาพตั้งแต่ระดับที่สูงกว่าเหรียญทั่วไปไปจนถึงระดับที่นักสะสมยินดีจ่ายเพื่อเหรียญที่สมบูรณ์จริงๆสิ่งนี้ทำให้เหรียญ 5 บาทพุทธศักราช 2539 เป็นเหรียญที่เหมาะกับการเก็บระยะยาวมากกว่าการซื้อขายระยะสั้นสำหรับท่านที่กำลังฟังอยู่ในตอนนี้หากท่านมีเหรียญนี้อยู่แล้วการเก็บไว้ไม่ใช่เรื่องเสียหายอะไรเลยในทางกลับกันมันอาจเป็นการเก็บคุณค่าทางใจและประวัติศาสตร์ไว้พร้อมกันและหากวันหนึ่งท่านตัดสินใจส่งต่อไม่ว่าจะเป็นให้ลูกหลานหรือผู้ที่เห็นคุณค่าเหรียญนี้ก็จะยังคงทำหน้าที่ของมันคือการเล่าเรื่องราวของแผ่นดิน ไทยต่อไปเมื่อใกล้จะจบเรื่องราวในวันนี้ขอให้ทุกท่านลองมองเหรียญในบ้านด้วยความรู้สึกใหม่เหรียญที่เคยผ่านมือเราในชีวิตประจำวันอาจเป็นสิ่งที่สะท้อนตัวตนของยุคสมัยและความทรงจำที่ไม่มีวันหวนกลับเหรียญ 5 บาทพุทธศักราช 2539 คือหนึ่งในนั้นเป็นเหรียญที่บอกเล่าเรื่องราวของการครองราชย์อันยาวนานความจงรักภักดีและความผูกพันของคนไทยทั้งชาติและในท้ายที่สุดหากพูดถึงเรื่องมูลค่าอีกครั้งเหรียญนี้ไม่ได้มีค่าเพียงตัวเลขที่ใครบางคนประเมินไว้แต่มีค่าจากความหมายที่มันแบกรับมาหากสภาพดีและได้รับการเก็บรักษาอย่างเหมา สะสมมูลค่าก็สามารถสูงกว่าที่หลายคนคิดและมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นตามเวลาแต่ไม่ว่าจะมีราคาเท่าใดสิ่งที่มีค่าที่สุดคือเรื่องราวและความทรงจำที่มันเก็บไว้ซึ่งไม่สามารถประเมินเป็นตัวเงินได้เลย เมื่อเราพูดถึงการเก็บรักษาเหรียญหลายท่านอาจนึกถึงเรื่องยุ่งยากต้องใช้อุปกรณ์พิเศษหรือจำเป็นต้องมีความรู้เชิงลึก แต่ในความเป็นจริงการดูแลเหรียญที่ระลึกอย่างเหรียญ 5 บาทพุทธศักราช 2539 นั้นไม่ซับซ้อนเลยเพียงแค่หลีกเลี่ยงความชื้นไม่จับเหรียญด้วยมือเปล่าบ่อยเกินไปและไม่ทำความสะอาดด้วยสารเคมีรุนแรงเหรียญก็สามารถคงสภาพไว้ได้นานหลายสิบปีสำหรับคนรุ่นก่อนการเก็บของมีค่ามักมาพร้อมกับความประณีตและความอดทนซึ่งเป็นคุณสมบัติที่ทำให้ของเหล่านั้นอยู่รอดมาถึงปัจจุบันเหรียญก็เช่นเดียวกันหากเก็บอย่างเข้าใจ มันจะค่อยๆเพิ่มคุณค่าตามกาลเวลาโดยไม่ต้องเร่งรีบสิ่งหนึ่งที่ผู้ชมวัยนี้มักให้ความสำคัญคือความมั่นคงและความหมายเหรียญที่ระลึกเกี่ยวกับรัชกาลที่ 9 ไม่ใช่แค่สิ่งของสะสมแต่เป็นสัญลักษณ์ของความต่อเนื่องความเสียสละและความผูกพันระหว่างสถาบันพระมหากษัตริย์กับประชาชนเหรียญ 5 บาทพุทธศักราช 2539 ถูกผลิตขึ้นในช่วงเวลาที่คนไทยทั้งประเทศร่วมเฉลิมฉลองและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณการได้ถือเหรียญนี้ไว้ในมือจึงเหมือนได้ถือชิ้นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ที่มีชีวิตหลายครอบครัวในปัจจุบันเริ่มหันกลับมามองของเก่าที่เคย ถูกมองข้ามไม่ว่าจะเป็นธนบัตรเหรียญหรือของใช้ในอดีตเพราะเริ่มตระหนักว่าของเหล่านี้มีคุณค่ามากกว่าการใช้งานเหรียญ 5 บาทพุทธศักราช 2539 ก็เป็นหนึ่งในนั้นบางบ้านอาจมีเหรียญนี้อยู่หลายเหรียญโดยไม่รู้ตัว เพราะในช่วงเวลานั้นมีการหมุนเวียนใช้งานจริงในชีวิตประจำวันแตกต่างจากเหรียญที่ระลึกบางรุ่นที่ถูกเก็บไว้ตั้งแต่แรกความน่าสนใจคือเมื่อเวลาผ่านไปเหรียญที่ยังอยู่ในสภาพดีจะค่อยๆลดจำนวนลงอย่างเงียบๆโดยไม่มีใครสังเกตเหรียญที่ถูกใช้ถูกทำตกหรือถูกเก็บอย่างไม่ระวังจะค่อยๆเสื่อมสภาพไปตามกาลเวลานี่คือ เหตุผลที่นักสะสมมองหาเหรียญที่มีความสมบูรณ์สูงเพราะมันสะท้อนถึงการรักษาและการให้คุณค่าของเจ้าของเดิมซึ่งมักเป็นคนรุ่นก่อนที่มีความละเอียดรอบคอบสำหรับผู้ชมที่อาจไม่เคยคิดจะสะสมเหรียญมาก่อนวันนี้อาจเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีการเริ่มต้นไม่จำเป็นต้องลงทุนไม่จำเป็นต้องซื้อหาเพียงแค่เปิดลิ้นชักเปิดกล่องเก่าหรือหยิบกระปุกออมสินขึ้นมาดูด้วยสายตาใหม่เหรียญที่เคยเป็นเพียงเงินทอนอาจกลายเป็นของที่มีความหมายทางใจและอาจเป็นมรดกเล็กๆที่ส่งต่อให้ลูกหลานได้ในอนาคตในหลายกรณีเหรียญที่ระลึกกลายเป็นตัวเชื่อมบทสนทนาระหว่างรุ่นพ่อแม่สามารถเล่าเรื่องราวในอดีตให้ลูกฟังผ่านเหรียญหนึ่งเหรียญเล่าว่าในยุคนั้นบ้านเมืองเป็นอย่างไรผู้คนใช้ชีวิตแบบไหนและพระราชกรณียกิจของในหลวงรัชกาลที่ 9 มีความสำคัญต่อชีวิตคนไทยอย่างไรเหรียญ 5 บาทพุทธศักราช 2539 จึงไม่ใช่เพียงโลหะกลมๆแต่เป็นสื่อแห่งความทรงจำที่จับต้องได้เมื่อมองในแง่ของมูลค่าเหรียญประเภทนี้มักมีแนวโน้มค่อยๆเพิ่มขึ้นตามเวลาไม่ใช่แบบก้าวกระโดดรวดเร็วแต่เป็นการเพิ่มอย่างมั่นคงสอดคล้องกับลักษณะของผู้สะสมวัยผู้ใหญ่ที่ไม่ชอบความเสี่ยงสูงมูลค่าอาจแตกต่างกันไปตา หมดสภาพตั้งแต่ระดับที่สูงกว่าเหรียญทั่วไปไปจนถึงระดับที่นักสะสมยินดีจ่ายเพื่อเหรียญที่สมบูรณ์จริงๆสิ่งนี้ทำให้เหรียญ 5 บาทพุทธศักราช 2539 เป็นเหรียญที่เหมาะกับการเก็บระยะยาวมากกว่าการซื้อขายระยะสั้นสำหรับท่านที่กำลังฟังอยู่ในตอนนี้หากท่านมีเหรียญนี้อยู่แล้วการเก็บไว้ไม่ใช่เรื่องเสียหายอะไรเลยในทางกลับกันมันอาจเป็นการเก็บคุณค่าทางใจและประวัติศาสตร์ไว้พร้อมกันและหากวันหนึ่งท่านตัดสินใจส่งต่อไม่ว่าจะเป็นให้ลูกหลานหรือผู้ที่เห็นคุณค่าเหรียญนี้ก็จะยังคงทำหน้าที่ของมันคือการเล่าเรื่องราวของแผ่นดิน ไทยต่อไปเมื่อใกล้จะจบเรื่องราวในวันนี้ขอให้ทุกท่านลองมองเหรียญในบ้านด้วยความรู้สึกใหม่เหรียญที่เคยผ่านมือเราในชีวิตประจำวันอาจเป็นสิ่งที่สะท้อนตัวตนของยุคสมัยและความทรงจำที่ไม่มีวันหวนกลับเหรียญ 5 บาทพุทธศักราช 2539 คือหนึ่งในนั้นเป็นเหรียญที่บอกเล่าเรื่องราวของการครองราชย์อันยาวนานความจงรักภักดีและความผูกพันของคนไทยทั้งชาติและในท้ายที่สุดหากพูดถึงเรื่องมูลค่าอีกครั้งเหรียญนี้ไม่ได้มีค่าเพียงตัวเลขที่ใครบางคนประเมินไว้แต่มีค่าจากความหมายที่มันแบกรับมาหากสภาพดีและได้รับการเก็บรักษาอย่างเหมา สะสมมูลค่าก็สามารถสูงกว่าที่หลายคนคิดและมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นตามเวลาแต่ไม่ว่าจะมีราคาเท่าใดสิ่งที่มีค่าที่สุดคือเรื่องราวและความทรงจำที่มันเก็บไว้ซึ่งไม่สามารถประเมินเป็นตัวเงินได้เลย